วันนี้เราจะหยิบพระวัดสะพานสูง ตั้งแต่ยุคปลายย้อนกลับไปหายุคต้นนะตั้งแต่ หลวงพ่อทองสุข ย้อนกลับไปหาหลวงปู่เอี่ยมเลยนะแต่ยุคปลายของหลวงพ่อทองสุขเนี่ยไม่มีแต่ยุคกลาง เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเราจะพูดกันถึงยุคปลายนะยุคปลายของหลวงพ่อทองสุขเนี่ยก็ปี 2515 จนถึงปี 2525 นะก็จะเป็นพระลักษณะของพระโรงงานลูกศิษย์สร้างมา ให้ท่านปลุกเสกนะวันนี้ไม่มีจะมีก็คือยุคกลางปี 2505 ถึงปี 2515 อย่างพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์หมวกกันน็อกนะแล้วก็อันนี้เป็นยุคต้นของท่านก็คือปี 95 ถึงปี 2505 นะจะเป็นพิมพ์ยุคต้นยุคต้นเนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่าราคาอาจจะสูงกว่านะแล้วก็ไล่ลึกลงไปครับเป็นหลวงปู่กิ่นนะหลวงปู่กิ่นเนี่ยนะหลวงปู่กิ่นเนี่ยเอาไปปลายก่อนดีกว่าไปปลายของหลวงปู่กิ่นก็คือไปปลายการสร้างนะหลวงปู่กิ่นเนี่ยสร้างพระยุคเดียว ไปปลายการสร้างเนี่ยจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับแต่อันนี้นะพระเนี่ยเขาชำรุด ไปลงรักปิดทองมานะทั้งคู่เลยนะเป็นพิมพ์ตะภาพกับพิมพ์ชะลูดขนาดเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนะด้านล่างเนี่ยจะไม่มีตะเข็บนะถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะส่วนถ้าเป็นพิมพ์เนี้ยนะเป็นยุคต้นๆนะครับคือสร้างก่อนนะพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะสร้างก่อน แล้วก็ เนื้อเนี่ยน่าจะใช้เยอะนะลูกศิษย์เนี่ย น่าจะใช้ขอให้ท่านเนี่ยลบผงบ่อยๆนะท่านก็เลยบอกว่าไปปรับปรุงพิมพ์นะครับให้ใช้พิมพ์เล็กๆแบบนู้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น สร้างตอนแรกๆนะครับของหลวงปู่กิ่นหลวงปู่กิ่นเนี่ยจะสร้างเป็นเนื้อผงโสรสนะส่วนตรงนี้นี่หลวงปู่เอี่ยมนะหลวงปู่เอี่ยม นะถือว่า เป็นยุคต้นของวัดสะพานสูงนะครับนี่ก็เป็นผงโสรสเหมือนกันนะแต่ตรงนี้รักค่อนข้างสดนะรักค่อนข้างใสนะอาจจะดูเป็นอื่นได้นะครับถ้าไม่มีความเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ดูองค์จริง